สวัสดีวันปีใหม่ค่ะ ให้บรรดาเราท่านรื่นรมย์ ที่เปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาท่านซื่นที ขอประทานพรโดยปราณี ให้ไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้ทมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ พ้องชาวไทยจงสามัคคี สวัสดีจงมีความสุข ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เทอญ สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดารวมท่านซื่นรมย์ ซื่นทีบรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีใจ ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ พ้องชาวไทยจงสามัคคี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สุขฤทธิ์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เทอญ